สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ครูรักนักแสดงรุ่นใหญ่ เคลื่อนไหวรัวๆถึงณิชา ด้านคุณแม่โผล่คอมเมนต์ทันที ท่ามกลางคนในวงการและแฟนๆต่างส่งกำลังใจ ให้กับนางเอกสาวอย่างณิชา ณัฐณิชาดังวัฒนาวณิชกันอย่างมาก หลังมรสุมข่าวดราม่าร้อนแรง รวมถึงทางด้านครูรักศรัทธา ศรัทธาทิพย์นักแสดง และครูสอนการแสดง ได้เคลื่อนไหวถึงณิชาผ่านทางอินสตาแกรม โดยโพสต์ภาพณิชา และเกรทวรินทร์จากละครดังนางอาย พร้อมเขียนแคปชั่นว่า สู้ๆนะครับ คุณนาง จากท่านกงและคุณแบรี่ ต่อมาได้โพสต์คู่กับณิชาพร้อมระบุว่า คุณแบรี่ขอเป็นกำลังใจให้น้องนางเสมอครับ ล่าสุด แม่ยุ้ย คุณแม่ณิชา ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่าขอบพระคุณ คุณแบรี่นะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ